สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมานำเสนอเรื่องสื่อมีอิทธิพลต่อวิถีของผู้บริโภค
สื่อโฆษณาหมายถึงสื่อที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสินค้าหรือบริการต่างๆ โดยผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้บริโภครับรู้ข้อมูลข่าวสารเพื่อกระตุ้นจูงใจให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าค่ะ ความสำคัญของสื่อโฆษณา สื่อโฆษณานับว่ามีส่วนอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิด ทัศนคติ ค่านิยม และพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพิจารณาและในรายละเอียดรอบคอบ หลังจากพิจารณาสื่อโฆษณาเพื่อการเลือกบริโภค เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคในการรับข้อมูลจากสื่อโฆษณาที่ถูกต้อง ควรยึดหลักพิจารณาและมีลักษณะสอดคล้องและเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครอง
อิทธิพลของสื่อโฆษณา การโฆษณามีวัตถุประสงค์เพื่อขายสินค้าหรือบริการให้มากที่สุด คุณภาพที่กำหนดดังนั้นไม่ควรหลงเชื่อกับโฆษณาง่ายๆ ควรวิเคราะห์ความเป็นเหตุเป็นผลของข้อมูลจากสื่อโฆษณาสินค้า สื่อโฆษณามีอิทธิพลต่อผู้บริโภคสำคัญดังนี้ 1. สร้างความเข้าใจในคุณสมบัติของสินค้าและบริการที่ต้องให้ 2. สร้างแรงกระตุ้นให้บริโภคเกิดการอยาก ทดลองใช้ 3. สร้างความภูมิใจในสินค้าและบริการ 4. สร้างความตอกย้ำความทรงจำของผู้บริโภค 5. สร้างแรงจูงใจให้เกิดความน่าสนใจที่ซื้อสินค้า
ประเภทสื่อโฆษณา 1. โฆษณาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 2. การโฆษณาผ่านหนังสือพิมพ์ 3. โฆษณาโดยป้ายประกาศ 4. โฆษณาโดยใช้จดหมาย 5. โฆษณาโดยใช้สมุดโทรศัพท์ 6. จัดแสดงสินค้า จึงควรทราบหลักการพิจารณาเพื่อการรู้เท่าทันสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพดังนี้ 1. ฝึกแยกแยะสื่อทางบวกและลบ 2. คำนึงถึง ความเป็นจริง 3. มีความไวในการรับสื่อ 4. ไม่หลงเชื่อง่ายๆ
อิทธิพลของสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพ 1. ด้านสุขภาพร่างกาย จากการที่ผู้ผลิตได้ผลิตสินค้าชนิดเดียวกันจำนวนมาก ทำให้เกิดการแข่งขันโดยมีการทำให้สินค้าของตนที่ผลิตออกมามีคุณภาพและราคาถูก ผู้บริโภคจึงต้องพิจารณาเป็นอย่างมาก 2. ด้านสุขภาพจิต ผลของการเลือกรับสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพจิตคือ ความรู้สึกพึงพอใจและความไม่พึงพอใจในการบริโภคสินค้า 3. ด้านสุขภาพสังคม สื่อที่มีความสร้างสรรค์จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สุขภาพในทางที่พึงประสงค์ 4. ด้านสุขภาพปัญญา สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพทางปัญญา เพราะมีสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์จูงใจผู้บริโภคให้มีความต้องการทางสินค้า กลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ